วิ่งไปเก็บเลยถ้ามันไม่โดนก็วิ่งไปเก็บเลยเล่นให้ธรรมชาติเลยนะ หนึ่งสองสาม
เย้ชนะเย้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 
พูดปุ๊บก็มาปั๊บแต่ต้องช้านะกีตาร์ไม่งั้นไม่รู้เรื่อง หนึ่ง สองสาม
อันไอ ไออักเองเอ่ยอูดอุบอาอัพ
แถว รอยายปีกก่อน
เล่นดี
หนึ่ง ก็เองนั่นแหละไอ้เจิดตัวข้าไม่ได้หนึ่งสองสาม
ก็เองนั่นแหละไอ้เจิดตัวข้ามล่ะ
ข้าไม่สู้เว้ย ข้าไม่สู้คนเว้ย บอกตรงๆข้าไม่สู้คนเว้ยหนึ่งสองสาม
บอกตรงๆข้าไม่สู้คนเว้ย
ต้องให้ชัดกว่านี้
แอมมาเอิมเอ็นเอิมเอ็นเอิมเอ็น
หนึ่งสองสาม
อาอาเองเออเถียงอันอาเอิมเออาไอเองอา
เอาให้ชัดดิ อย่ามั่วอย่ามั่ว อาว่าเองหยุดเอียงอัน
อุด
เอียง
เอียง
อันหนึ่ง สอง สาม
อาอาเองอุดเอียงอัน เดี๋ยวลืม
แบบนี้แหละเขาต้องพูดแบบนี้เอาว่าเองอุดเอียงอันอะไรเงี้ยหนึ่ง สองสาม
อาอาเองอุดเอียงอันอาเอิมเอ็นอาไอเองอา เฮ้ยใครปามาวะ
เก็บหัวดิโอ้ย หนึ่ง ใครปามาวะ หนึ่งสองสาม
โอ้ยใครปามาวะ
หันหลังดิต้องหันหลังโอ้ย ใครปาเขาวะหนึ่ง สองสาม
โอ้ย ใครปาเขาวะ เอง
หนึ่งไอ้ขี้โกงหนึ่งสองสาม
เออไอ้ขี้โกง
ไอ้ขี้โกงหนึ่งสองสาม
ไอ้ขี้โกง
โกงทุกอย่างเลยนะเองอ่ะ
โกงทุกอง โอ้อีกแล้ว
เราถามใหม่นะพี่ปิงเขาได้ส่งบทได้หนึ่งสองสาม
ยายจ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะลูกพี่นาคเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจ๊ะ
เอ้ยเองอย่ามายุ่งกับข้าเว้ย
ตะโกนเอา เฮ้ย
เดี๋ยวลืมบท
เฮ้ยเองอย่ามายุ่งกับข้าเองอย่าเพิ่งมายุ่งกับข้าข้ากำลังมาเหนื่อย
เฮ้ยเองอย่ามายุ่งกับข้าข้ากำลังมาเหนื่อย
ๆเออตะโกนเลย หนึ่งสองน้องดาวใหม่นะลูกหนึ่งสองสาม
ยายจ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะ ลูกพี่นาค
ลูกพี่นาคหนึ่งสองสาม
ยายจ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะลูกพี่นาคเป็นยังไงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจ๊ะ
เฮ้ยเองอย่ามายุ่งกับข้าข้ากำลังเหนื่อยๆ
เฮ้ย เอ็งอย่าเพิ่งเอ็งอย่าเพิ่งน่าจะสายนะเพราะว่า
เดี๋ยวลูกพี่โต
โอ้ย สลับกับแม่นาค
เดินเลย
อ้าวยอน
มันไปก่อน โอ้ย ใครถึงก่อนว่าเย่เลยใช่ไหม แล้วตาบดใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเอิด ไอเอิด
เอา หนึ่ง หนึ่งสองสาม
โอ้ยไอ้โอ้ โอ้อ้าว โอ้ยโอ้ย โอ้ เย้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 โอ้เย่โอ้เย่เย่เย่โอ้เย่โอ้เย่เย่เย่ เย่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 
สองสาม
เย่ เย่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 บุดูบุดูแบบเย่เย่เย่
นะต้นน้ำมันไม่เจ็บมันเป็นกะลา อ่ะ
เอาให้โดนเชือก
เออให้โดนเชือก เอา
หันหลังไป
หันหลังไป
หนึ่งสองสาม
โอเคเทคเดียวผ่าน
หัว
นะโหหน่อยไอ้ที่โกงหนึ่งสองสาม
ไอ้ขี้โกง
โกงทุกอย่างเลยนะเองอ่ะ
โกงทุกอย่างเลยนะเองอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โถไอ้อดทน ข้าไม่โกงอะไรเอง ถ้าเองไม่โกงข้าจะชนะ ไอ้เจิด พ่อใครสิละอะไรของ
ถ้าเองไม่โกง เองจะชนะข้าไหลเจิดหนึ่งสองสาม
ถ้าแกไม่โกง
ถ้าเอง หนึ่งสองสาม
ถ้าเองไม่โกงแกจะชนะ
เองจะชนะข้าไหลเจิด
โอ้โหเองกับแกมันต่างกันยังไง
ถ้าเองไม่โกง
ถ้าเองไม่โกง
เอ๊ะเอาชี้เลย ถ้าเองไม่โกงหนึ่งหาเรื่องอ่ะหาเรื่องหนึ่งสองสาม
ถ้าเองไม่โกง
เองจะชนะข้าไหลเจิด
เองจะชนะข้าเหรอไอ้เจิด
สาม
เอ็นนั่งเอียงมันออกอ่ะเอาไอเอียงเอียกับอาไอ
ไม่รู้เรื่อง
ไอ้ขี้โกง
เอาเถียงกันไปเรื่อยสิเถียงกันไปเรื่อย
ไอ้ขี้โกง
เดี๋ยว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 หนึ่ง
อย่ายิ้ม
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
น้ำก็อย่ายิ้ม
หนึ่งสองสาม
ไอ้ขี้โกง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 
สองสาม
ไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกงอัดอันนังอาเอ้ย อุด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 อัดอันนังอาเอ้ย
เดี๋ยวต้องฝึกร้องเพลงอ้าวร้องเพลงนี่กัน แล้วที่เรา
มันงง
ตื้อตื้อตื้อ
มันงง
ตื้อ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 มันทำอะไร
หนึ่งสองสาม
ยายจะทำโทษพี่จำเลเหรอจ๊ะ
จำเลียง
เลียง
หนึ่งสองสาม
เราจะทำโทษ
ยาย เอาให้ชัดๆยายจะทำข้อพี่จำเลียงเหรอจ๊ะ
ยายจะทำโทษพี่จำเลียงเหรอจ๊ะ
แกล้งยายอ่ะหนึ่งสองมองยายหนึ่งสองสาม
ยายจะทำโทษพี่จำเลียงเหรอจ๊ะ
สองสาม
น้อยไอ้เจิด เดี๋ยวข้าก็เพ่นกระบาลให้เลยนี่
ให้ซะเลยนี่ หนึ่งสองสาม
น้อยไอ้เจิด เดี๋ยวข้าก็เพ่นกระบาลให้ซะเลยนี่
เออเอาให้ที หนึ่งสองสาม มองหน้ากันดีแล้ว แล้วก็หันมาหากล้องเลยปุ๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม
พี่นาคตายแล้ว
สองสาม
เอ็งกลัวก็บอกมาเถอะไอ้เจิด
อ่ะ เจิดอยู่นี่
หนึ่งสองสาม
หรือพี่นาคจะใช้โฮโลแกรม
ขากว้างตบ อย่างนี้
อะไรอ่ะ
อ้าว นี่
หัน
หันไป
ต้องพอพี่ไม่ดีนะครับน้อง
เออเอาแบบเฉียวๆไม่ต้อง
เป็นการแสดงลูกเป็นการแสดง
เอาตบเสร็จ แล้วก็ย้ายกล้องหนึ่ง เออไหนลองพูดสิสมัยนี้มันมีหลายเจิด
สมัยนี้มันมีเหรอไอ้เจิด
เออหนึ่งมอง
หนึ่งสองสาม
สมัยนี้มันมีเหรอไอ้เจิด
โอ้ยด้วยสิ ไอ้ไม่ใช่ทำเงี้ยทำแบบมีปฏิกิริยาด้วย เงี้ย เอาให้โดนเฉียวๆอ่ะลูกเพราะงั้นพี่เขาไม่รู้อย่างเงี้ย
โดนไปเลยก็ได้
ไม่โดน
โดนเฉียวๆโดนเฉียวๆหนึ่ง
หนึ่ง
มองนู่น
หนึ่งสองสาม
โอ้ย สมัยนี้มันมีเหรอวะไอ้เจิด
อ้าวยายปีกเดิน อยู่นั่นเร็ว
ตรงไหน
นี่
ข้างหน้าเหรอ
เดี๋ยวแม่นาคโผล่มาปุ๊บแม่นาคก็สะดุดแล้วก็ตกคลองจบ ซ้ำ
สงสัยไม่อยู่
ไม่ใช่อุ้ย ฮะทำนี้ได้ ไหนหนึ่งสองสามทำดิ หนึ่งสองสาม
เอ๊ะสงสัยไม่อยู่
ถ้าสบายดี ขอบใจเองมากจำเรียง ดูหน่อยนะแมว หนึ่งสองสาม
ข้าสบายดีขอบใจเอง
สองสาม
ข้าสบายดี
สองแล้วเว้ยแล้วเว้ย สองแล้วเว้ย หนึ่งสองสาม
ข้าสบายดีขอบใจเองมากจำเรียง
หนึ่งสอง สาม
ข้าหมายถึงว่าตอนนี้ยังไม่ได้ รอให้แข็งแรงเอาใหม่
ให้ดับเบิลสอง
หนึ่งสองสาม
อุ้ย มาก หนักมากเลย
สาม
นี่ไงดินพูนมีสาระปักไว้ด้วย
หนึ่งสองสาม
เอาเลย อุ้ย อร่อยไหมที่แป๊บแล้ว
ดมให้แบบชื่อ มันขึ้นจริงๆเลยหนึ่งสองสาม
ไอ้อ้าวอุ้ย
เหม็นสิวะศพเพิ่งตายใหม่ๆหนึ่งสองสาม
เอ็นเหรออบอึ้งไอไอ
สองสาม หนึ่งสองสาม ไม่โดนนะไม่โดนนะ ปรับแบบปรับแป้งอ่ะรูปแป้งแบบเนี้ย
โอเค
หนึ่งเอา step แรกก่อนนะหนึ่งสองสาม เอาไปดม มันอื้นใจจริงๆดิ เอาไหม เอาใหม่นะรูปนะแล้วก็เอาไปดมแล้วอื้นใจจริงๆหนึ่งสองสาม
เอิ้นไอเอง
อ่ะ มันไม่มีกลิ่นหรอกอย่าไปคิดติให้แบบชื่นใจนะรูปแบบ ปะแป้งอ่ะหนึ่งสองสาม มองกล้องแล้วยิ้มหนึ่ง สองสาม สาม
สวนหลังด้าม
สวนหลังบ้านตาดม สวนหลังบ้านตาดมจากพี่ขามหนึ่งสองสาม
สวนหลังด้ามตาดมจากพี่ขาม
สวนหลังบ้านตาดมจากพี่ขามหนึ่งสองสาม
สวนหลังบ้านตานมจากพี่ขามตานม
สองสาม
ดอกไม้สีแดงหรือเปล่าจ้ายาย
เอาติดกันหนึ่งสองสาม
ดอกไม้สีแดงจะหรือเปล่าเจ้านาย
จ้ายายพูดก่อนดอกไม้สีแดงหรือเปล่าจ้ายาย
ดอกไม้สีแดงหรือเปล่าเจ้ายาย
หนึ่ง
จ้ายาย
ดังๆหนึ่งสองสาม
ดอกไม้สีแดงหรือเปล่าจ้ายายแรงแรง
สาม
ดอกไม้สีแดงหรือเปล่าจ้ายายแล้วก็หาบาหากอโล
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ชัวร์เลยขี้ยายเป็ด
สองสาม
ชัวร์เลยขี้ยายเป็ด
จะจบตอนนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวพี่มาก็จะมา
หน้าโศกกะปกไม่ได้จริงๆก็แบบนี้ พรุ่งนี้นะโบต้องมา น้องดาวอยากโดนบ้างไหมโดนอะไรหรอ?